สวัสดีครับผมเช้านี้นะครับผมอยู่จังหวัดนะครับที่มีความเป็นมรดกโลกนะครับและก็เป็นจังหวัดที่มีบูรพาจารย์ครูบาอาจารย์อยู่ที่นี่นะครับจังหวัดนั้นก็คือจังหวัด อุดรธานีครับวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมทำบุญกันนะครับส่วนจะทำบุญที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับผมจะไปกับกลุ่มด้านหลังนะครับอุดรธานีไรเดอร์ครับ ตอนนี้นะครับผมกับสมาชิกอุดรธานีไรเดอร์นะครับและโกวิงอีสานนะครับก็เดินทางมาถึง พิพิธภัณฑ์นะครับหลวงตาพระมหาบัวนะครับซึ่งเป็นบุญของผมอย่างยิ่งนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในกลุ่มของอุดรธานีไรเดอร์นะครับที่ชักชวนผมมาทำบุญในวันนี้ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนกิจกรรมวันนี้ที่จะมีอะไร ถือว่ากิจกรรมดังต่อไปนี้คือกิจกรรมประวัติศาสตร์ครับ ผมพูดแล้วขนลุกนะครับไม่ใช่อากาศหนาวนะครับ แต่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่ากิจกรรมวันนี้ที่ได้ความเมตตาจากทาง วัด ทางครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ชวนผมมาทำวันนี้นะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ
เมื่อผมได้ทราบข่าวจากกลุ่มไลน์ขับไปชิมไปท่องเที่ยวอีสานบ้านเฮา แจ้งเรื่องอยากได้แรงงานช่วยเคลื่อนหินคำสอนของครูบาอาจารย์หลวงตาพระมหาบัวผมเองก็รีบลงชื่อเพียงเพื่อแค่อยากทำบุญเท่านั้นโดยหารู้ไหมว่าในการทำบุญครั้งนี้เป็นการทำบุญครั้งประวัติศาสตร์ของชาวไบเกอร์อย่างผมเลยทีเดียว
นี่ครับวินาทีของประวัติศาสตร์นะครับที่เรากำลังจะเลื่อนหินนะครับศิลาคำสอนนะครับขององค์หลวงตาพระมหาบัวนะครับนี่ครับคือศรัทธาของประชาชนนะครับ นี่นะครับ ดูครับขนลุกมากเลยครับตอนนี้นะครับนี่คือไฮไลท์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศในการดึงข้างบนนะครับ
หินทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักไม่น้อยกว่าสิบตัน ถูกเครนยกลงบนวางอุปกรณ์เคลื่อนย้ายที่บริเวณด้านหน้าศาลา หลังจากนั้นพวกเราใช้กำลังกายพลังศรัทธาแรงบุญของชาวอุดรธานีไรเดอร์ และผู้มีจิตศรัทธาลากหินคำสอนของหลวงตาพระมหาบัวเข้าจุดที่กำหนดไว้ โดยการเคลื่อนที่ของหินนั้นจะทำได้เพียงครั้งละสองเมตร เนื่องจากมีข้อจำกัดของแผ่นเหล็กที่ใช้รอง และต้องใช้ความระมัดระวังในการเคลื่อนหิน อีกทั้งยังต้องควบคุมทิศทางในการเคลื่อนที่ของหินด้วย
ครับปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีการเคลื่อนย้ายนะครับ วัสดุหรือวัตถุนะครับที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากๆนะครับ เราใช้เครนกันแล้วครับทุกวันนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับกลุ่มอุดรธานีไรเดอร์นะครับแล้วก็ จี แอล อีสานนะครับ วันนี้เราได้มาร่วมแรงร่วมใจนะครับทำบุญครั้งใหญ่นะครับ โดยการเคลื่อนหลักหินนะครับคำศิลาจารึกนะครับคำสอนของ ครูบาอาจารย์นะครับ พระหลวงตามหาบัวนะครับ วันนี้นะครับเคลื่อนที่นี่ฮะโดยใช้อุปกรณ์ในการเคลื่อนที่เขาเรียกว่าเต่านะครับจำนวนสี่ตัวนะครับรางเหล็กนะครับ แล้วก็เชือกนะครับ และใช้แรงงานคนนะครับ ทั้งหมดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คน จากสมาชิกของกลุ่มอุดรธานีไรเดอร์นะครับ และก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับนะครับ ที่กำลังเคลื่อนย้าย นะครับ หินนะครับศิลาจารึกคำสอนของครูบาอาจารย์นะครับ โดยหินก้อนนี้นะครับ โดยยกลงที่เครนบริเวณด้านหน้านะครับ แล้วมีการเคลื่อนที่นะครับ เข้ามานะครับยังจุดที่ตั้งนะครับระยะทางประมาณเกือบ ห้าสิบ เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดเรียบร้อยครับนี่ด้านหลังผมเองนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภาพรวมกันนะครับ
ทีมงานจิตอาสาในครั้งนี้ได้ใช้เวลาราวๆ สาม ชั่วโมงในการเคลื่อนหินคำสอนของหลวงตาพระมหาบัวเข้าตามจุดที่ได้กำหนดไว้อย่างเสร็จสมบูรณ์ ถือเป็นบุญของทีมงานทุกๆท่านรวมถึงตัวกับผมเองที่ได้เข้าสักการะหลวงพ่ออินทวายสัตุสโกที่ท่านเดินทางจากวัดป่านาคำน้อยเพื่อมาปฏิบัติภารกิจที่วัดป่าบ้านตาด และให้ความเมตตาได้ร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ การเคลื่อนหินคำสอนของหลวงตาพระมหาบัวกับทีมงานอุดรธานีไรเดอร์คลับในครั้งนี้ โดยหินทรงสี่เหลี่ยมนี้จะเป็นฐานสำหรับวางรูปปั้นของหลวงตาพระมหาบัวเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้มากราบไหว้ และเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีสืบไป
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติ ระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโรธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีแห่งอุดรธานีไรเดอร์คลับ ที่ได้ชวนผมมาร่วมทริปทำบุญในครั้งนี้ และพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีครับ